ฮัลโหลสวัสดีกันยาม บ่ายๆนะคะ ลูกค้านะคะ ยามที่แดดกำลังแรงๆนะคะ วันนี้เรามานำเสนอ เหมา ไม้แดงกันนะคะ ลูกค้าเป็นไงคะสวยไหมคะ นะคะ ไม้แดงนะคะ ชุดนี้นะคะ ไม้แดงทั้งหมดชุดนี้จะมีอยู่50ตัวนะคะ ลูกค้า50ตัวมีตั้งแต่หน้า7นะคะ ลูกค้าหน้า7ยาว18ศอกนะคะ9เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ชอบไม้ยาวๆนะคะ ชื่นชอบไม้แดงแล้วเป็นไม้ยาวๆนะคะ ลูกค้านะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นหน้า5นะคะ ลูกค้านะ หน้า5ยาวกันอยู่ที่16ศอกนะคะ แล้วก็12ศอก13ศอก ถึง16ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับหน้า5นะคะ แล้วก็มีหน้า3นะคะ ลูกค้า หน้า3ก็ ยาว5ศอกนะคะ ลูกค้านะ4ศอกนะคะแล้วก็มี3ศอกอยู่2ตัวนะคะสำหรับหน้า3นะคะ ลูกค้านะ ทั้งหมดเลยนิชาจะเหมาหมดเลยนะคะ ทั้ง3ตรงนะคะ มีหน้า4หน้า5แล้วก็หน้า7แล้วก็หน้า3นะคะ ลูกค้า ทั้งหมดมี50ตัว รวมทั้งหมดเลยก็จะอยู่ที่510ศอกนะคะ ลูกค้านะรวม3ศอกนี่ด้วยนะคะ ลูกค้า เรามายกตรงเหมาแบบถูกๆกันนะคะสำหรับไม้ยาวๆอย่างนี้จริงๆแล้ว โอ้โห ไม้แดง ยาว18ศอกเนี่ยจริงๆแล้วต้องขายอยู่ที่ศอกละ250กันเลยนะคะ ลูกค้าเอาจริงๆ เพราะว่าไม้ยาวนะคะ ลูกค้าอันนี้ เชื่อไหม <laughs> นิชาจะมาเหมาตรงแบบรวมกันเนี่ยศอกหนึ่งไม่ถึง100อีกนะคะ ลูกค้า ไม่ถึง100ถ้าเฉลี่ยแล้วนะคะ ลูกค้านะเอามาเฉลี่ยนะคะ ลูกค้า5แผ่นเลยนะคะสำหรับหน้า7นะคะ ลูกค้าสวยๆอย่างนี้นะคะ เอาไปทำแบบ เครื่องบนนะคะ เป็นแบบเครื่องบนนะสวยมากๆนะคะ ยาวๆเลยเครื่องล่างก็ได้นะคะ ลูกค้า ยาวๆสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะ นิชามาจัดเหมาชุดนี้ อยู่แค่ 25,000 นะคะ ลูกค้าเหมารวมชุดนี้ 25,000 50 ตัว ทั้งหมดจะมีอยู่ที่510ศอกนะคะ ลูกค้านะ ถ้าเฉลี่ยเราเอาจริงถ้าเฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยทุกตัวนะจะอยู่ที่ศอก49 บาท49 บาทนะลูกค้าเอาจริงๆนะคะ ลูกค้านี่ถูกมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ รีบทักมาเลยนะคะ ลูกค้านะความหนาอยู่นี่เลยนะคะ เกือบ4 เซนนะคะ ลูกค้า นะคะ นี่นะคะบางตัวก็4เซนนะคะ ส่วนหน้า7นะคะ หน้า7จะอยู่ที่3เซนครึ่งนะคะ ลูกค้านะคะ หน้า7อยู่3เซนครึ่งกันเลยนะคะสำหรับหน้า3ก็จะอยู่ที่3เซนครึ่งนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับไม้แดงของเรานะคะ นี่นะคะ ความแบบสีแดงอลามกันเลยนะคะ ลูกค้ายามต้องแบบแสงแดดอย่างนี้นะคะ เรามาจัดเหมากันอยู่ที่ 25,000นะคะ ลูกค้า ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะคะ ค่าส่งก็ตามระยะใกล้ๆของลูกค้านะคะสำหรับ ชุดนี้สวยๆอย่างนี้นะคะ รีบโทรมาเลยนะคะ ลูกค้า 0640071199 แอดไลน์เบอร์นี้มาหานิชาได้เลยนะคะ ลูกค้า อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นิชาด้วยนะคะ ทางช่องทาง YouTube หรือไม่ก็ทาง เฟซหรือไม่ก็ทางเพจได้นะคะ นิชาค้าไม้จะอยู่ทุกช่องทางนะคะ สามารถเจอกันได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้า บ๊ายบายค่ะ รีบจองนะคะ